อ๋อ นี่เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ปลานี่ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียนขาว
โอเคครับผม ตัวใหญ่เหมือนกัน โอ้โห เอาไปย่างกินอร่อยเลยอ่ะ แกล้มเหล้าขาวนะ อ๋อเหล้าขาวแล้วกิน โอ้เอาตรงนี้เลยเนาะปลามันอยู่ในผักนี่เอง สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเพื่อนซี้พาชิวนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศบ้านๆนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ หาปลานะครับผมนี่ผมจะให้ดูนะทุกคน วันนี้ผมมาที่ฝายน้ำล้นบ้านดอนยาวนะ มีพี่ๆนะๆเขามาหาปลากันได้เยอะมากเลยทุกคน นี่ข้างหลังผมก็จะมีเด็กเด็กน้อยนะครับหว่านแหหาปลาด้วยนะ แล้วก็มีพี่คนนี้ครับโอ้หาปลาได้เยอะมากเลยสองคนนี้หาปลาแข่งกันเลยอะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการหาปลาของชาวบ้านสนุกขนาดไหนบรรยากาศโอเคเลยไปรับชมกันเลยครับ อ้าวได้อีกแล้วโอ้โห เฮ้ยนี่ปลาอะไรครับ
เขาเรียกปลาอะไรนะ
เฮ้ยเหมือนปลาขยงเลยใช่ไหม
ปลาขยงเออ
อุ้ยตัวใหญ่เลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ เฮ้ยตัวนี้ปักมือเจ็บมากเลยนะถ้าปักมืออ่ะ โอ้พี่แกชำนาญมากเลยเออมันจะมีเงี้ยงอ๋อปลากดเหรอ
หักแล้วหักแล้ว
อ๋อหักแล้วครับผมโอ้ ตัวนี้อันตรายครับตัวนี้อันตรายต้องจับต้องชำนาญในการจับ <laughs> ได้ปลา
เขาเชื่อ ฮะ เดี๋ยวเขาได้
<laughs> บรรยากาศหาปลาครับสนุกสนุกมากเพื่อนๆมีน้องๆเด็กๆพี่ๆน้าๆเขามาหาปลาช่วงวันหยุดกันนะครับ เมื่อวานน้าแกบอกว่าได้ปลาเยอะมากเลยไม่ยอมมา <laughs> บ้างวันนี้อ่ะเพื่อนๆบ้างวันนี้เลยเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะ ผมก็บรรยากาศแถวบ้านผมนั่นแหละผมก็ขี่รถมาดูอีกหมู่บ้านหนึ่งนะเขาบอกว่ามีฝายน้ำล้นหาปลากัน
ลงไปเลย
เอาไปลง YouTube เอาไปลง YouTube
ยูทูบเลย
บรรยากาศบ้านๆนี่แหละบ้านเราน่าอยู่ สนุกครับ มีเรือด้วย เด็กน้อยพายเรือหาปลา ดูครับเพื่อนดูครับนี่ เอ้ครับบรรยากาศครับบ้านๆเลยครับนี่ต่างจังหวัด <laughs> นั่งเรือพายครับ น่าสนุกครับเนี่ยดูดิ อันนี้อะไร ปลาไหล
นี่เตวนี่เตว
นี่มีปลาไหลด้วยครับทุกคน โอ้โห นี่คือหาได้จากตรงนี้เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โหดูดิเพื่อนๆ
วิธีการตกปลาไหลครับยากมาก
ปลาเต็ม เต็มอะไรเขาเรียกอะไรนะเต็ม ตะข่ายเลยโอ้ยเขาใส่หมอง เฮ้ยโอ้ยเด็กน้อยเล่นน้ำครับ เฮ้ยบรรยากาศ
เอาไปรุ่นยกมือหน่อยไปรุ่นยกมือเลยเอามาช่วยหน่อย ตาแกอาบน้ำผมจะรอดเลย
นี่ครับวิถีชาวบ้านนะครับเพื่อนๆท้องทุ่งนานะครับ ทุ่งนานะครับ ติดห้วยนะครับ ติดห้วยบ้านดอนยาวนะโอ้โห
แกไปปัน
แต่ละคนกิจกรรม <laughs> หาปลาบ้างเล่นน้ำบ้างครับเฮ้ยสนุกอะพี่ ดูดิน้องคนนั้นก็หว่านแหกันอ่ะ
ปลาเนี่ยมาเป็นกลุ่มเลยถ่ายเป็นกลุ่ม
เหรอ โอ้ได้ปลาแล้วปะครับ
ได้นิดนึงครับ
ได้นิดนึง
ได้ไปช่อนนั่นนี่
<laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆ ชาวบ้านมาหาปลากัน สนุกสนานครับ เฮ้ยโอ้โหนี่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับเด็กวัยรุ่นบ้านดอนยางนะครับ เฮ้ยเล่นนะ เฮ้ย สนุกน่าสนุกน่าสนุก นี่ครับโอ้โหพี่เขาได้ปลาเต็มเลยเพื่อนๆครับ ดูดิ ขอยกดูหน่อยพี่ โอ้โห ทุกคน แล้วดูปลาพี่เขาดิ โอ้โห เขาได้กันเยอะเรายังไม่ได้กับเขาเลย มันจะเอ้า
รุดเป็นซิบอ่ะ
ช่วยแกะช่วยแกะแล้ว
อันนี้อะไรวะนี่ ตาหนู
ที่ดักหนูมาหมดเลยที่ดักหนูก็มี ขยะนะครับเราต้องแกะเราต้องเคลียร์พวกขยะออกให้ได้นะครับ
หาหัวเอาปลาออกหาหัว
เพื่อที่จะเอาปลา
กูแกะไว้เลยวันหนึ่งกูจะได้หมดเลยเนี่ย มันเอาเบ็ดมาใส่ หนู
กูไม่กินข้าวเลยกินเหี้ย ได้เงินมา400ไอ้จัดเอาไป200
ไปชาวบ้านไปต้องไปอาบน้ำมาครับผม
กำลังสวยเลยครับพี่น้อง เพื่อน